สวัสดีครับ นี่มารีวิวโปสเตอร์ขายหนังนะ หนังที่พูดถึงวันนี้ก็คือซูเปอร์แมนนะครับ แล้วมาดูกันนะ ซูเปอร์แมนตัวที่จะออกมาปีหน้านะครับเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นเจมส์กัน โอ้โห teaser ออกมาซะแบบ จัดเต็มเลยไม่เหมือน teaser เลยเหมือนตัวอย่างเลย นะแบบ น่าดูนะครับน่าดูถึงมันจะแบบโอ้โหซูเปอร์แมนอีกแล้วเหรอแต่ก็ยัง มีความว่ามันน่าดู นะ รูปแบบการนำเสนอมัน เฮ้ย ตอนนี้มันมีตัวละครที่เป็นตัวร้ายเยอะๆเลยนะ ตัวร้ายตัว อะไรที่อยู่ใน DC มาเยอะแยะเลยที่เราเห็นนะครับ ทีนี้ โปสเตอร์ที่เขาออกมาเนี่ย นะเราไม่พูดถึง teaser นะโปสเตอร์ที่ออกมาดูครับตัวนี้ นะ เราเห็นอะไรครับ เห็น ความเร็วมาก่อนเลยใช่ไหมครับ ที่เป็นแสงวูบขึ้นข้างบนเขามองข้างบน นะตัวซูเปอร์แมนมองข้างบน แสดงว่าเขากำลังจะขึ้นไปข้างบน และกำกำปั้น พร้อมที่จะไปเผชิญกับอะไรก็ตามที่เขากำลังขึ้นไปหา นะ ด้วยความเร็วสูง จนมองไม่ทันนะครับเห็นไหมครับเป็นแสงวูบขึ้นไป เป็นเหมือน สายฟ้าเหมือนดาวตกวูบอะไรเงี้ย เห็นไหมครับแสงที่เห็นเราเห็นแสงอะไรบ้าง แสงเนี่ย จะเห็นเป็น แสงสีน้ำเงินสีส้ม สีแดงเด่นๆเลยก็สีน้ำเงินกับสีแดง สีน้ำเงินคืออะไรครับสีน้ำเงินก็คือชุดเขานั่นแหละ สีแดงคือผ้าคลุม นะแล้วเราเห็นแสง สีเหลือง ผมว่าน่าจะหมายถึงพระอาทิตย์ นะสีเหลืองในที่นี้ที่เราเห็นนะครับน่าจะหมายถึงพระอาทิตย์เพราะ พลังของซูเปอร์แมนได้มาจากพระอาทิตย์นะครับ นะตาม comic เขาได้ พลังเนี่ยได้มาจากพระอาทิตย์ไม่ว่าเขาเสียโน่นนี่นั่นโดนคริปโตไนท์ หรืออะไรก็ตามถ้ามัน เขาทำให้เขาแย่เนี่ย ลากเขาไปที่ให้เจอพระอาทิตย์เขาจะได้พลังกลับมาทันที นะ แสงสีเหลืองตัวนี้ผมว่าน่าจะหมายถึงแสงของพระอาทิตย์ และสีขาวที่อยู่ข้างบนมุมบนใช่ไหมครับ ผมว่าสีขาวตัวนี้ มันจะต้องเป็น ขั้วโลก ที่เป็นบ้านของเขาอะ ไม่ใช่บ้านเขาเรียกว่าสำนักอะเขาเรียกอะไรที่เป็นผลึกอะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ทาง ดี ทาง comic หรืออะไรหนังในภาษาหนังเขาเรียกอะไรไม่รู้แต่มันเป็นเหมือนสำนักของเขาอะ เวลาเขามีอะไรเขาจะไปหาตรงนั้นอะนะเป็นลักษณะผลึกแก้วที่มัน คลุมเอาไว้อยู่ไม่ให้ใครเห็น นั่นคือหมายถึงสีขาวเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้ นะครับ รูปแบบการนำเสนอเนี่ย นี่นะครับมันวูบอะ เหมือนพุ่งขึ้นไป แล้วก็แสงแบบ เหมือนดาวตก นะแบบเร็วๆแล้วบ่งบอกถึงความเร็วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะตัวนี้นะที่เป็นบ่งบอกถึงความเร็วนะครับ ตัวซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิล นะ ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะ Man of Steel อะนะก็เป็นลักษณะ วูบด้วยความเร็วสูงและกำกำปั้นเหมือนกันเพียงแต่ชูไปข้างหน้า การชูไปข้างหน้าก็คือพร้อมพุ่งชนเหมือนกัน สังเกตดูโปสเตอร์ซูเปอร์แมนเป็นอย่างนี้เกือบหมดเลย นะครับนอกจาก Man of Steel แล้วยังเป็นอะไรครับ Superman Return Return แบรนดอนเลา ก็เป็นลักษณะนี้เห็นไหมครับ พุ่งด้วยความเร็วแต่นี่เขาแบกโลกไว้ เหมือนกับว่าเขาสามารถแบกโลกได้ทั้งโลกอะ สามารถ ผู้ควบคุม ผู้ดูแลโลกเลยดูโลกได้ทั้งโลกอะเขาสามารถฟังได้ ทุกภูมิภาคถ้าเขาโฟกัส อันนี้คือแบกโลกเลย นะครับแบรนดอนเลาเนี่ย บ่งบอกถึงมนุษย์จอมพลัง ที่สุดของ DC แล้วมั้งนะ ไม่ใช่แค่แบรนดอนเลาครับ ก่อนหน้านั้นคริสโตเฟอร์รีฟก็ยังเป็นเห็นไหมครับ The Movie อ่ะ นี่ตัวนี้ นะเป็นแบบ ชูกำปั้นพุ่งแล้วก็เห็นเป็นสายแสง สีที่เป็นแบบเหมือนสายฟ้า นะเหมือนความเร็วสูงอ่ะเหมือนดาวตก นะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เห็นไหมเขาเป็นมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นเลยนะครับคริสโตเฟอร์รีฟเลย ยกเว้น อันเดียวก็คือ ซีรีส์ที่เป็นSuperman and Lois นะที่เป็นซีรีส์ของ CW นะครับ สังเกตไหมครับเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแบบลักษณะ เหมือนตัว V แล้วก็เป็น เหมือนไฟอ่ะพุ่งชนลงมาเหมือนเขา ตกลงไปแล้วก็ แรงระเบิดแรงอัดอะไรเงี้ยพุ่งกลับขึ้นไป นะตีกลับอ่ะแสงตีกลับเหมือนพลังตีกลับ นะ พูดถึงจอมพลัง นะมันบอกถึงจอมพลังจริง ในโปสเตอร์ของซูเปอร์แมน เกือบทุกๆเวอร์ชันนะครับ นั้นเรารอดูเลยซูเปอร์แมนเวอร์ชันใหม่ นะ ดูจาก teaser แล้วเนี่ยโอ้โห เหมือนโดนกดดันยังไงไม่รู้เห็นน้ำตาวีรบุรุษอะนะครับเพราะฉะนั้น เรามาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงพี่น้องว่าไง เห็นโปสเตอร์แรกแล้ว คิดว่าขายไหม น่าดูไหม ใช่เลยไหมนะผมว่ามันใช่เลยซูเปอร์แมนเป็นอย่างนี้หมด ขึ้นอยู่กับว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนท่าทางแบบไหน location ไหนกันนั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วย คลิปต่อไปจะมีโปสเตอร์อะไรออกมา เดี๋ยวผมจะนำมาฝากนะครับสวัสดีครับ